เนี่ย ไอ้เคสนี้ก็เหมือนกัน ไอ้หมอคางดำเนี่ย ผมถามจริงอ่ะผมอยู่ราชบุรีแท้ๆเนี่ย ผมหาซื้อกินยังไม่ได้มีสักตัวเลยไม่รู้จะไปซื้อกินที่ไหนอ่ะ ผมอยู่ในตัวเมืองราชบุรีเนี่ยผมหาซื้อกินยังไม่เคยเจอเลย ผมหารอบเมืองเลยรอบจังหวัดเลยเนี่ยนี่พูดตรงๆเลยนะ ตลาดวัดคิดที่ผมไปประจำ ไปบ่อยมาก ตลาดน้ำบางน้ำอ้อยอะไรเนี่ยตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยตลาดน้ำดำเนินสะดวกเนี่ยผมไปหมด ไปทุกจังหวัด นะครับผม ปลาหมอการเมืองครับผม มันคือปลาหมอการเมือง ในตัวจังหวัดเนี่ยถ้ามีมาขายอ่ะ <coughs> ถ้าบอกว่าโลละ20นะผมต้องไปซื้อมาแน่ๆ10-20 โลผมต้องซื้อมาทำกินแน่ แต่ผมไปหา รอบจังหวัดราชบุรียังไม่เคยเห็นสักตัวเลยครับผมไอ้หมอคางดำเนี่ย ไอ้หมอคางดำนี่คือหมอการเมืองครับผมนะ <laughs> อย่าเล่นการเมืองกันให้มากนะฝ่ายค้านนี่ผมพูดตรงๆนะผมรู้นะว่าใครทำอะไรกันอยู่ผมก็รู้ไม่ใช่ผมไม่รู้นะ <coughs> ถ้ามันมีเกลื่อนจริงๆอะนะเขาคงเอามาขายเกลื่อนตลาดเลย แต่นี่ในตลาดไม่มีแม้แต่ตัวเดียวไม่มีสักแผงเดียวผมถามตรง ผมไปถามหาเนี่ยในตลาดใหญ่ๆเนี่ยทุกวันนี้ผมอยู่ตลาดศรีเมืองตลาดโกกี้อะไรเนี่ย มีไหมล่ะมันก็ไม่มี ตลาดที่ผมไปประจำตลาดวัดคิดตลาดใหญ่โตมโหฬารมากมีไหมก็ไม่มี ตลาดลุงเพิ่มมีไหมก็ไม่มี ผมไปหายันอัมพวามันก็ไม่มีไปหาตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็ไม่มีแล้วจะให้ผมไปหาที่ไหนไปซื้อที่ไหนครับผมถามจริง มีก็เอาแบ่งมาขายที่ราชบุรีบ้างนะครับผมโล20 บาทคุณไม่ต้องกลัวได้แน่ๆจากผมมา20 โล30 โล40 โล ผมซื้อแน่ เพราะผมอยากกินไง เอาไปทำแดดเดียวโอ้โหโล20 บาทหาที่ไหนอะถามจริงทุกวันนี้ปลาโลละ50-60อย่างต่ำนี่ปลาทูนะธรรมดาโลละ50-60อ่ะ นี่ผมอยากกินนะปลาหมอคางดำเนี่ยผมอยากกินมากๆเลย ตัดหัวออกตัดหัวออกแหวกแหวกแหวกหลังแหวกหลังแหวกหลังเสร็จปุ๊บทำยังไงทำแดดเดียว ไว้ทอด ทอดกรอบๆ มันหายาก จำไว้นะครับผมเนี่ยไอหมอการเมืองหมอการเมืองครับผม <laughs> สงสัยจะไปขนไปหา ไปคว้านจับมาแถวไอ้มหาชัยแล้วก็พยายามช่วยกันจะกลับมาก็ไม่รู้กี่คนกี่เจ้ากี่อะไรก็ไม่รู้กว่าจะจับได้ขนาดนี้จับมาได้เยอะขนาดนี้ไอ้หมอคางดำเนี่ย ผมบอกตรงเล่นการเมืองกันมากไป ถูก มันไม่มีอยู่จริงอ่ะถ้ามันมีอยู่จริงอ่ะผมบอกตรงนะผมคนหนึ่งอ่ะพร้อมที่จะซื้อกินแล้วผมจะซื้อกินตลอดด้วยมาเอามาขายผมหน่อยโลละ20เนี่ย แม่ ผมไปหาซื้อทั่วตลาดเลย ทุกตลาดด้วยไม่เห็นมีอ่ะมันมีผมก็ว่าซื้อกินดิทำไมใครยังไม่ซื้ออ่ะถามจริง อย่างโลละ20เนี่ยผมไม่ขัดข้องเลยมองตรง โล25ยังไม่ขัดข้องเลย <laughs> บอกตรง ผมก็อยากกินนะ มันไม่มีแต่ที่ส่วนมากก็เป็นปลาหมอการเมือง มาจาก คนไหนก็น่าจะรู้กันนะทุกคนก็น่าจะรู้ประชาชนก็มีตากันก็ต้องมีสมองคิดกันแล้วกันว่าใคร เป็นคนนำพามาใครเป็นคนนำทางมานั่นแหละ เขาเรียกปลาหมอการเมืองครับผม จริงๆไม่มีหรอกครับผมอยู่ในตัวเมืองราชบุรีครับผม ผมอยู่นี่มา ไม่รู้กี่สิบปีแล้วผมก็ยังไม่เคยเจอเลย มันเอามาขายไม่โลละ20 30มันยังไม่มีเลย ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ผมก็ว่านหาซื้อจังเลยอยากได้สัก10 โล20 โล ผมจะมาทำปลาแดดเดียวดีไม่ดีถ้าไม่มีสมองจริงผมจะเอาไปทำปลาร้าด้วย ทำปลาร้าก็ไม่ได้ยากเลยซื้อลำมาหน่อยนึง ซื้อลำมาซื้อเกลือมาใส่หมักไปทำปลาร้า ไม่อร่อยดีด้วยเหรอยิ่งดีด้วยซ้ำไป มันไม่มีครับไม่มีขายครับผมไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนครับผม แจ้งพิกัดมาด้วยผมอยู่ราชบุรีเนี่ยให้ผมไปซื้อตลาดไหนครับผม ช่วยมาด้วย ไอ้พวกที่รู้อะว่ามันอยู่ตรงไหนอะไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยไปซื้อที่ไหนกัน ช่วยด้วย ผมอยู่ราชบุรีแท้ผมพร้อมตะเวนไปหาซื้อหมดละทั่วประเทศอะ เอาที่ว่ามันดังๆเนี่ยที่ว่าอยู่ราชบุรีเนี่ยอยู่ไหนมันอยู่ตรงไหน ปลามันอยู่ตรงไหน ไปหาให้ผมหน่อยผมอยากได้ อยากได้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  <laughs> จะมาทำปลาแดดเดียวจะมาทำปลาร้าโอ้โห มันดีทั้งนั้นแหละ อยากได้มากๆ แต่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนหมดปัญญาครับผมตอนนี้กำลังแดดร้อนๆเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย ทำปลาแดดเดียวมาทอดเนี่ยทอดกรอบ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆโอ้โหอะไรมันจะอร่อยปานนั้นครับผม โอเคนี่ฝากไว้ให้คิดนะนี่เขาเรียกว่าปลาการเมืองครับผมปลาการเมือง <laughs> โอเครู้เรื่อง